หลายสิ่งหลายอย่างเพียงแค่เราอดทนรอโอกาส หรือว่าจังหวะเวลาที่เหมาะสม มันก็จะนำพามาซึ่งความสำเร็จ หรือว่าชัยชนะ ที่ง่ายดายกว่าที่เราคิดไว้ เพราะบางเรื่อง จริงๆแล้ว อาจจะต้องการแค่อาศัยโอกาส หรือว่าเวลาที่ถูกที่ควร สิ่งที่เราหวังก็จะงอกเงยตามผลลัพธ์ที่เราต้องการ เช่นเดียวกันกับราชวงศ์สุย ที่อาศัยจังหวะที่ดินแดนต่างๆในแผ่นดินจีน อ่อนกำลังลงพังงาดขึ้นมาเป็นใหญ่ รวมจีนเป็นหนึ่ง จนเข้าปกครองแผ่นดินจีนได้สำเร็จ ในช่วงปลายยุคแห่งการแบ่งแยกอันยาวนานของราชวงศ์เหนือใต้ เพียงแต่ว่าบางทีสิ่งที่เราได้มันมาง่ายๆ ก็อาจจะอยู่กับเราได้ไม่นาน เพราะราชวงศ์สุยขึ้นมามีอำนาจได้เพียง สามสิบเจ็ด ปีเท่านั้น ในช่วงปีคริสตศักราช ห้าร้อยแปดสิบเอ็ด จนถึงปีคริสตศักราช หกร้อยสิบแปด ซึ่งมีฮ่องเต้ขึ้นปกครองเพียงสององค์เท่านั้น คือจักรพรรดิสุยเหวินตี้ และจักรพรรดิสุยหยางตี้ ลูกชายของเขา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ในช่วงเวลาสั้นๆ ที่ราชวงศ์สุยขึ้นมามีอำนาจ ก็ได้ริเริ่มการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างสำคัญสำคัญมากมาย จนกลายเป็นการปูทางไปสู่การสืบทอดราชวงศ์ที่รุ่งเรืองและยาวนานของราชวงศ์ถัง หยางเจียน หรือว่าสุยเหวินตี้ ปฐมฮ่องเต้ ผู้รวมแผ่นดินจีน และสถาปนาราชวงศ์สุยขึ้นมา สืบเชื้อสายมาจากขุนนางผู้ทรงอิทธิพล ในราชวงศ์เป่ยโจวหรือว่าโจวเหนือ กับสตรีผู้สูงศักดิ์ของชนเผ่าเชียนเปย พ่อของเขามีชื่อว่าหยางจง เป็นหนึ่งในสิบสองขุนพลผู้ยิ่งใหญ่ ในสมัยราชวงศ์เว่ยตะวันตก และเป็นหนึ่งในขุนนาง ผู้ร่วมก่อตั้งราชวงศ์โจวเหนือ ทำให้เขาได้รับการแต่งตั้งเป็นอ๋องแห่งแคว้นสุย ในสมัยราชวงศ์โจวเหนือ หลังจากที่หยางจงเสียชีวิต หยางเจียนซึ่งเป็นลูกชาย จึงขึ้นมาสืบทอดอำนาจต่อ ย้อนกลับไปถึงภูมิหลังของหยางเจียน ในสมัยที่ราชวงศ์เว่ยตะวันตกยังคงมีอำนาจอยู่ เนื่องจากเป็นเด็กที่มีความสามารถ หยางเจียนจึงได้เข้ารับราชการตั้งแต่อายุ สิบสี่ ไต่เต้าขึ้นเป็นพลทหารม้า และถูกแต่งตั้งเป็นเจ้าเมืองต้าชิ่ง ในสมัยจักรพรรดิโจวหมิงตี้แห่งราชวงศ์โจวเหนือ เมื่อเข้าสู่ยุคของจักรพรรดิโจวอู่ตี้ หยางเจียนได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าเมืองแคว้นสุยต่อจากพ่อ ซึ่งเป็นการเปิดช่องทางให้กับหยางเจียนคานสู่อำนาจเรื่อยๆ ในขณะที่หยางเจียนยังคงสร้างชื่อเสียงและผลงานต่อไป โดยการนำกองทัพเรือกว่า สามหมื่น เข้าโจมตีราชวงศ์ฉีเหนือ ในปีคริสตศักราช ห้าร้อยเจ็ดสิบ ห้า ซึ่งกลับมาด้วยชัยชนะ และยังติดตามจักรพรรดิโจวูตี้ในการออกรบเข้าโจมตีฉีเหนืออีกครั้งในปีถัดมา จนนำไปสู่การล่มสลายของราชวงศ์ฉีเหนือในปีคริสตศักราช ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด รวมแผ่นดินจีนทางเหนือได้สำเร็จ หลังจากที่โจวูตี้สิ้นพระชนม์ หยี่เหวินยินผู้เป็นลูกชายขึ้นครองราชย์ต่อ ในชื่อจักรพรรดิโจวเฉียนตี้ ลูกสาวคนโตของหยางเจียน อภิเษกสมรสกับโจวเฉียนตี้ขึ้นเป็นฮองเฮา ส่วนตัวของหยางเจียนก็ได้เลื่อนยศเป็นจอมพล ซึ่งเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดไปด้วย ในด้านการปกครองของจักรพรรดิโจวเฉียนตี้ ได้บัญญัติข้อกฎหมายที่เข้มงวดอย่างมาก สร้างความเดือดร้อนต่อประชาชน หยางเจียนผู้เป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุด ได้แนะนำจักรพรรดิโจวเฉียนตี้ว่า กฎหมายที่เข้มงวดไม่ใช่ทางออกที่ดี ในการควบคุมดูแลประชาชน และแน่นอนว่านี่เป็นแค่คำแนะนำที่ไร้ซึ่งการตอบรับ ตรงจุดนี้ทำให้คะแนนความนิยมในตัวหยางเจียนนั้นยิ่งสูงขึ้นไปอีก กับการเรื่องนี้ยิ่งทำให้จักรพรรดิโจวเฉียนตี้ระแวงในอำนาจของหยางเจียนอย่างสุดซึ้ง สั่งให้ทหารจับตาดูอย่างไม่คลาดสายตา แต่เจ้าตัวเองกลับไร้ซึ่งความสามารถในการปกครอง ไม่สนใจกิจการในราชสำนัก เสเพล ดื่มด่ำกับความสุขไปวันๆ จนนำไปสู่ความไม่พอใจของเหล่าขุนนาง จนในปีคริสตศักราช ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า จักรพรรดิโจวเฉียนตี้ได้ออกราชโองการ สละราชบัลลังก์ให้กับหยู่เหวินฉาง ลูกชายคนโตวัยเจ็ดขวบขึ้นครองราชย์แทน ในชื่อจักรพรรดิโจวจิ้งตี้ เพื่อที่เจ้าตัวจะได้ไปใช้ชีวิตอยู่กับการดื่มกิน และเสพสุขกับสนมนารีในพระราชวัง และตัวของจักรพรรดิโจวเฉียนตี้เอง ก็สิ้นพระชนม์ลงหลังจากนั้นไม่นาน ในวัยเพียง ยี่สิบสอง ปีเท่านั้น พอเรื่องราวมันออกมาเป็นแบบนี้ หยางเจียนที่เล็งเห็นโอกาส จึงเริ่มวางแผนที่จะยึดอำนาจ พอหลังการขึ้นครองราชย์ของจักรพรรดิโจวจิงตี้ผู้เป็นหลาน หยางเจียนก็ได้รับการแต่งตั้งให้ขึ้นเป็นสมุหานายก และใช้ตำแหน่งความเป็นพระเจ้าตา เข้าควบคุมอำนาจในราชสำนัก และบงการอยู่เบื้องหลังมาโดยตลอด เพียงแต่ว่าราชวงศ์โจวเหนือในตอนนั้น มีรัฐบริวารทรงอำนาจอยู่หลายรัฐที่เป็นปัญหา หยางเจียนกลัวว่าจะเกิดกบฏขึ้น หากว่าเขาเข้ายึดอำนาจทันที จึงจำเป็นต้องวางแผนให้ดีซะก่อน และรอคอยโอกาสที่เหมาะสม และแผนการของหยางเจียนก็ได้เริ่มขึ้น จากการที่เขาหลอกล่อให้อ๋องของห้าแคว้นใหญ่ ซึ่งประกอบไปด้วย หยู่เหวินเจา อ๋องแห่งแคว้นเจ้า หยู่เหวินเฉิน อ๋องแคว้นเฉินเหนือ หยู่เหวินเซิ่ง อ๋องแคว้นเย่ หยู่เหวินตา อ๋องแคว้นใต้ และหยี่เหวินโยวอ๋องแคว้นเถิง ที่ต่างก็เป็นเชื้อพระวงศ์ ให้ไปยังนครฉางอังโดยอ้างว่า หยี่เหวินเจาอ๋องแคว้นเจ้านั้นซึ่งเป็นน้องชายของจักรพรรดิโจวอู่ตี้ต้องการขอคำปรึกษาในเรื่องที่จะยกลูกสาวให้แต่งงานกับชาวเติร์กเพื่อป้องกันการถูกลุกลานและแน่นอนเมื่อเหยื่อติดเบ็ดก็ไร้ซึ่งทางหนี อ๋องทั้งห้าถูกสังหารลงอย่างโหดเหี้ยม ในขณะที่หยางเจียนก็ได้ส่งคนเข้าปราบปรามเว่ยซือจงผู้นำแคว้นสุยอีกทางจนสามารถกำจัดศัตรูตัวปัญหาทั้งหมดลงได้ ในปีคริสตศักราช ห้าร้อยแปดสิบเอ็ด หยางเจียนเข้ากลุ่มอำนาจในราชสำนักอย่างเบ็ดเสร็จ ปลดจักรพรรดิโจจิงตี้ออกจากตำแหน่ง สถาปนาราชวงศ์ใหม่ซึ่งก็คือราชวงศ์สุย ขึ้นมาแทนที่ราชวงศ์โจวเหนือ และหยางเจียนขึ้นเป็นปฐมฮ่องเต้ในชื่อสุยเหวินตี้ หลังจากที่สุยเหวินตี้ขึ้นเป็นจักรพรรดิและปราบปรามกลุ่มผู้มีอำนาจทางเหนือได้จนหมด เป้าหมายในการรวมแผ่นดินจีนทั้งหมดให้เป็นหนึ่ง ก็เหลือเพียงก้าวเดียวเท่านั้น คือการพิชิตราชวงศ์เฉินทางใต้ ซึ่งในปีคริสตศักราช ห้าร้อยแปดสิบเก้า จักรพรรดิสุยเหวินตี้เริ่มเดินแผน ส่งกองทัพลงทางใต้ เข้าโจมตีราชวงศ์เฉิน จนยึดดินแดนทางใต้มาได้ทั้งหมด อันเป็นการรวมแผ่นดินจีนที่แตกแยกมายาวนานกว่า สามร้อย ปีของราชวงศ์เหนือใต้ได้จนสำเร็จ เมื่อสงครามจบลงจากการที่ราชวงศ์สุยตอนต้น ที่มีนครฉางอันเป็นเมืองหลวงต้องเผชิญกับสงครามและความวุ่นวายอันยาวนาน ในสมัยราชวงศ์เหนือใต้ ทำให้ประชาชนอ่อนล้าและทุกข์ยากอย่างมาก จักรพรรดิสุยเหวินตี้ จึงทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเพื่อนำราชวงศ์กลับสู่ความรุ่งเรือง โดยเริ่มจากการยกเลิกระบบข้าราชการเก้าชั้น และเปลี่ยนเป็นระบบห้ามณฑลหกกระทรวงแทน ปลดข้าราชการในตำแหน่งที่ซ้ำซ้อนออกมอบหมายให้ข้าราชการ ไปประจำการยังมณฑลต่างๆเพื่อลดการทุจริตและอำนาจของชนชั้นปกครองในท้องถิ่น ซึ่งนี่ยังเป็นรากฐานไปสู่ระบบหกกระทรวงสามมณฑลในสมัยราชวงศ์ถังด้วย เพื่อบรรเทาความทุกข์และภาระของประชาชน สุยเหวินตี้ได้ทำการลดหย่อนภาษีให้ชาวเมือง ยกเลิกการผูกขาดสุราและเกลือ รวมไปถึงภาษีนำเข้าสินค้าเกษตร ส่งเสริมการผลิตทางการเกษตรด้วยการนำระบบไร่นาเท่าเทียมมาใช้ทั่วแผ่นดินจีน ซึ่งนั่น ไม่เพียงแต่เพิ่มรายได้ จากการจัดเก็บภาษีเท่านั้น แต่ยังช่วยรักษาเสถียรภาพของการพัฒนาเศรษฐกิจด้วย แถมยังสามารถกำจัดการผูกขาดทางเศรษฐกิจของชนชั้นปกครองไปในตัวนำไปสู่เสถียรภาพในการปกครอง ไม่เพียงเท่านี้ในยุคของจักรพรรดิสุยเหวินตี้ได้มีการสำรวจทะเบียนครัวเรือนทั่วแผ่นดินจีน จัดทำระบบทะเบียนครัวเรือนขึ้นมาใหม่ ซึ่งผลที่ได้คือ มีประชากรกว่า หนึ่งจุดหกห้า ล้านคนที่ไม่ได้ลงทะเบียนครัวเรือน ซึ่งในการสำรวจครั้งนี้ช่วยให้ราชสำนักกลางสามารถจัดเก็บภาษี ที่จะนำไปพัฒนาแผ่นดินได้มากขึ้น ทางด้านกฎหมายสุยเหวินตี้ได้สร้างระบบกฎหมายที่เป็นหนึ่งเดียวและซับซ้อนน้อยลง ผ่อนปลนกฎหมายในหลายๆด้านแก้ไขประมวลกฎหมายอาญา ด้วยการตัดลดบทลงโทษที่โหดเหี้ยมเกินมนุษย์มนา ทั้งนี้ยังมีการปฏิรูปสกุลเงิน รวมระบบเงินตราทั้งหมดเข้าไว้ด้วยกัน ยกเลิกเหรียญโบราณที่วุ่นวายอื่นๆ และแม้ว่าสังคมในหลายๆด้านของราชวงศ์สุยนั้นจะพัฒนาไปเพียงใด แต่ราชวงศ์สุย ก็ไม่เคยทิ้งเลือดเนื้อของตัวเอง ยังคงสืบทอดวัฒนธรรมของชาวฮั่นอยู่เรื่อยมา ในยุคสมัยของจักรพรรดิสุยเหวินตี้ ศาสนาพุทธถูกฟื้นฟูขึ้นมาอีกครั้ง มีการสร้างวัดวาอาราม สร้างพระพุทธรูป และคัดลอกคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนามากมาย ที่ถึงขั้นมีการเผยแผ่พระพุทธศาสนาจากประเทศจีนไปยังประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งทั้งหมดนี้ส่งผลให้ราชวงศ์สุยตอนต้น เกิดความมั่นคงและรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก แต่อีกมุมหนึ่งก็ใช่ว่าราชวงศ์สุยจะสงบสุขแบบไร้ซึ่งสงคราม เพราะตลอดช่วงระยะเวลาที่มีอำนาจก็ถูกเพื่อนบ้านเข้าลุกลานมาโดยตลอด โดยเฉพาะชาวเติร์กตะวันออก ไปจนกระทั่งอาณาจักรเกาเกาหลีหรือว่าเกาหลี และหมั่นโจวหรือว่าแมนจู ที่เกิดความขัดแย้ง จากการแย่งชิงดินแดนกัน เพราะราชวงศ์สุยไม่ได้คิดแค่จะนำพาราชวงศ์สู่ความมั่นคง แต่ยังมองถึงการขยายอำนาจและอาณาเขต อย่างในต้นศตวรรษที่เจ็ด ที่ราชวงศ์สุยสามารถพิชิตดินแดนตามแนวแม่น้ำอานหนานและแม่น้ำจ้างผัวมาได้ เมื่อเข้าสู่ช่วงบั้นปลายชีวิตของจักรพรรดิสุยเหวินตี้ เขาได้เกณฑ์แรงงานประชาชนหลายหมื่นคน ไปสร้างพระราชวังเหรินเซา ส่งผลให้แรงงานเสียชีวิตมากมาย จากการถูกใช้แรงงานอย่างหนักนำไปสู่ความไม่พอใจของชาวเมือง พออายุเริ่มเยอะขึ้น จักรพรรดิสุยเหวินตี้ กลับกลายเป็นคนขี้ระแวง ถึงการที่จะถูกคนล้มอำนาจ เขาจึงได้สั่งสังหารเสนาบดีข้าราชการชั้นสูงหลายคนไปแบบไม่ยั้งคิด ระบบกฎหมายค่อยๆเสื่อมถอยลง กฎหมายไม่ได้ถูกบังคับใช้ตามระเบียบอีกต่อไป มีการลงโทษที่รุนแรงขึ้น เกิดความหวาดกลัวในหมู่ประชาชน ในช่วงท้าย ในปีคริสตศักราชหกร้อย จักรพรรดิสุยเหวินตี้ ตัดสินใจปลดราชทายาทหยางหยงซึ่งเป็นลูกชายคนโตออกจากตำแหน่ง จากคำยั่วยุของฮองเฮาเหวินเชียน และแต่งตั้งลูกชายคนรองหยางกว่างขึ้นเป็นราชทายาทแทน นับเป็นจุดเริ่มต้นของการล่มสลายของราชวงศ์สุย จนในปีคริสตศักราชหกร้อยสี่ จักรพรรดิสุยเหวินตี้ก็ล้มป่วย และสิ้นพระชนม์ลงอย่างลึกลับในพระราชวังเหรินเซากับวัย หกสิบสี่ ปี เท่ากับว่าเขาปกครองได้ทั้งหมด ยี่สิบสาม ปี ในช่วงปีคริสตศักราชห้าร้อยแปดสิบเอ็ด จนถึงปีคริสตศักราชหกร้อยสี่ ทำให้ในตอนนั้นหยางกว่าง จึงขึ้นสู่อำนาจอย่างเต็มตัว ในชื่อจักรพรรดิสุยหยางตี้ จักรพรรดิสุยหยางตี้เป็นคนฉลาด รูปร่างหน้าตาดี และมีพรสวรรค์ด้านวรรณกรรม แต่เขากลับได้ชื่อว่าเป็นจักรพรรดิที่นำความหายนะมาสู่ราชวงศ์เพราะไร้ความสามารถในการปกครอง ทำตัวเสเพไปวันๆ ลุ่มหลงมัวเมาในอำนาจ ฟุ้งเฟ้อใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย แต่ในความเป็นจริงแล้ว จักรพรรดิสุยหยางตี้นั้น เป็นคนที่มีความสามารถอย่างมาก เพราะตั้งแต่อายุ ยี่สิบ เขาถูกแต่งตั้งจากพ่อ ซึ่งก็คือจักรพรรดิสุยเหวินตี้ ให้เป็นแม่ทัพใหญ่ นำทัพลงสู่ทางใต้ เข้าพิชิตราชวงศ์เฉินใต้ จนเป็นส่วนสำคัญในการรวมแผ่นดินจีนได้สำเร็จ ในยุคการปกครองของจักรพรรดิสุยหยางตี้ ประสบความสำเร็จในหลายๆด้าน ทั้งการปรับปรุงระบบการสอบคัดเลือกขุนนางข้าราชการ ลดการผูกขาดทั้งอำนาจของเหล่าขุนนางใหญ่ๆ ขยายอาณาเขต และเปิดเส้นทางสายไหมสู่ตะวันตกและเอเชียกลางอีกครั้ง หลังเคยเกิดขึ้นในสมัยราชวงศ์ฮั่น และสิ่งหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ในยุคสมัยของเขาเลยก็คือ การขุดคลองเชื่อมระหว่างแม่น้ำแยงซีและแม่น้ำหวงเหอต่อจากจักรพรรดิสุยเหวินตี้จนสำเร็จ นำไปสู่การเชื่อมโยงพื้นที่ทางเหนือและทางใต้ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ยิ่งไปกว่านั้น ของพวกนี้เป็นเส้นทางสำคัญในการขนส่งทหารเสบียง ไปจนถึงการค้าขาย จึงถือว่าเป็นเส้นเลือดใหญ่ที่คอยหล่อเลี้ยงเศรษฐกิจของราชวงศ์ แต่กลับกัน ความสำเร็จขนาดนี้ย่อมมีราคาที่จะต้องจ่าย ซึ่งนั่นก็คือทรัพยากรและพลเรือนหลายล้านคน ที่ถูกเกณฑ์ไปเป็นแรงงาน ทำงานหามรุ่งหามค่ำ ที่ไม่ใช่แต่เพียงเท่านี้ จักรพรรดิสุยหยางตี้ยังเกณฑ์คนมาสร้างพระราชวังในเมืองลั่วหยางขึ้นมาใหม่ เพื่อหวังจะใช้เป็นศูนย์กลางในการปกครอง เนื่องจากเมืองลั่วหยางตั้งอยู่ใจกลางแผ่นดินจีนในตอนนั้น จึงเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในการปกครองแผ่นดินจีนให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังมีการซ่อมแซมกำแพงเมืองจีน เพื่อป้องกันการลุกรานของชนเผ่านอกด่าน โครงการเหล่านี้ทำให้แรงงานหลายล้านที่ถูกเกณฑ์มาล้มตายนับไม่ถ้วน เงินในท้องพระคลังก็เริ่มร่อยหรอ จนเริ่มนำไปสู่ความไม่พอใจและลุกฮือของกลุ่มชาวนา ในด้านสงคราม ราชวงศ์สุยก็ยังคงต้องการขยายอำนาจต่อไปเรื่อยๆ ในปีคริสตศักราช หกร้อยห้า ราชวงศ์สุยนำกองทัพเข้าห้ำหั่นกับเผ่าคิตัน เพื่อเปิดเส้นทางสู่การเจรจาค้าขายกับเกาหลี สงครามสิ้นสุดลงด้วยความย่อยยับของเผ่าคิตัน ที่ทหารและชาวเมืองกว่า สี่หมื่น คน ถูกจับตัวไปเป็นเชลย และถือว่าเป็นการลดอำนาจของเผ่าคิตันไปในตัว สามปีต่อมา ในปีคริสตศักราช หกร้อยแปด จักรพรรดิสุยหยางตี้ได้ส่งกองทัพเข้าทำลายล้างชาวถูยี่หวน ขยายอาณาเขตของราชวงศ์สุยออกไปหลายพันลี้ ตั้งแต่ทะเลสาบชิงไห่ทางตะวันออก ไปจนถึงแอ่งทาลีทางตะวันตก และจากเทือกเขาคุรุทางเหนือ ลงไปจนถึงเทือกเขาคุนหลุนทางตอนใต้ ในปีคริสตศักราชหกร้อยสิบเอ็ด จักรพรรดิสุยหยางตี้ มองว่าเดิมทีแล้ว พื้นที่บริเวณเกาหลีถูกก่อตั้งโดยจีจื่อ ลุงของพระเจ้าโจ้หวังแห่งราชวงศ์ชาง และหวังที่จะยึดคืนมาเป็นของจีน จึงเรียกกำลังพลทุกระดับจากทั่วแผ่นดินจีน ทั้งเหนือ ใต้ ออก ตก โดยไม่คำนึงถึงระยะทาง ให้มารวมตัวกันที่เมืองจัวจิ้น เพื่อเตรียมตัวโจมตีเกาหลี ณ ตอนนั้น แผ่นดินจีน เต็มไปด้วยนักรบชุดเกราะ แต่เป็นที่น่าเสียดาย การเดินทางในครั้งนี้ จบลงด้วยความล้มเหลว สองปีต่อมา ในปีคริสตศักราชหกร้อยสิบสาม จักรพรรดิสุยหยางตี้ และไม่ได้ถึงความล้มเหลวในการบุกโจมตีเกาหลีครั้งแรก จึงนำทัพด้วยตัวเองจากเมืองลั่วหยาง หวังจะโจมตีเกาหลีอีกครั้ง ครั้งนี้ ทางราชวงศ์สุยเตรียมพร้อมเป็นอย่างดี ทางด้านการวางแผน กำลังพล แต่ยังไม่ทันไร ก็ดันมาเกิดกบฏภายใน โดยชายที่ชื่อว่าหยางเฉวียนซะก่อน กองทัพสุยจึงจำเป็นต้องถอนทัพกลับ การเดินทัพในสองครั้งนี้ ทำให้เงินในท้องพระคลัง จากที่มีน้อยอยู่แล้ว ยิ่งลดน้อยถอยลงไปอีก แต่จักรพรรดิสุยหยางตี้ ก็ยังคงไม่ตายใจ ปีถัดมาในปีคริสตศักราชหกร้อยสิบสี่ สุยหยางตี้ นำทัพขึ้นสู่ทางเหนือ เพื่อเข้าโจมตีเกาหลีอีกครั้ง ถึงแม้ว่าในแผ่นดินจีนเอง จะเกิดวิกฤต จากการลุกฮือของชาวนาไม่หยุด แถมในระหว่างทาง ทหารของราชวงศ์สุยจำนวนมาก ได้หลบหนีจากกองทัพ แต่ถึงกระนั้น ศึกในครั้งนี้ กลับจบลงด้วยชัยชนะของราชวงศ์สุย บริเวณใกล้เคียงกับเมืองเปียงยาง หลังพ่ายแพ้สงคราม พระเจ้าโกวอนของเกาหลี เริ่มเกิดความหวาดกลัว จึงส่งทูตเข้าเจรจากับราชวงศ์สุย เพื่อยอมแพ้สงคราม แต่บุญก็คือบุญ บาปก็คือบาป บาป ไม่อาจลบล้างได้ด้วยบุญ บุญ ไม่สามารถทดแทนได้ด้วยบาป ถึงแม้ว่าจะชนะสงคราม แต่สิ่งที่จักรพรรดิสุยหยางตี้เคยทำผิดต่อประชาชนชาวนาเอาไว้ เริ่มเกิดผล เพราะการลุกฮือของกลุ่มชาวนา เริ่มทวีความรุนแรงขึ้น จนลามไปทั่วแผ่นดินจีน จักรพรรดิสุยหยางตี้ที่ได้รับข่าว หมดกำลังใจในการทำสงครามบุกเกาหลีต่อ จึงถอนทัพกลับไปยังเมืองหลวง หนึ่งปีให้หลัง ระหว่างที่จักรพรรดิสุยหยางตี้ เดินทัพไปรอบกำแพงเมืองจีนทางตอนเหนือ ราชวงศ์สุย ก็ถูกชาวเต๋อเข้าโจมตี สุยหยางตี้ ถูกเกาทันของศัตรู แต่ก็รอดกลับมาได้ในสภาพล่อแร่ ในขณะที่บ้านเมืองเต็มไปด้วยความวุ่นวาย ที่ราชสำนักไม่สามารถควบคุมได้อีกต่อไป ปีคริสตศักราช หกร้อยสิบเจ็ด กองทัพชาวนาที่นำโดยหลี่หยวนก่อจลาจลครั้งใหญ่ในเมืองจิ้นหยาง และเข้าโจมตีเมืองต้าชิ่ง กองทัพชาวนาแต่งตั้งหยางเย่ว์ขึ้นเป็นจักรพรรดิอีกองค์ในเมืองต้าชิ่ง โดยที่สุยหยางตี้ยังคงอยู่ในอำนาจ จนในปีคริสตศักราช หกร้อยสิบแปด จักรพรรดิสุยหยางตี้ได้สิ้นพระชนม์ลงหลังครองราชย์ได้ สิบสี่ ปี จากการถูกลอบสังหารในเหตุการณ์กบฏที่เรียกว่ากบฏจางตู ด้วยฝีมือตระกูลหยู่หวนจาชนเผ่าเชียนเปย ที่เคยถูกพ่อ ซึ่งก็คือจักรพรรดิสุยหวนตี้ชิงอำนาจไป ขุนนางของชนเผ่าเชียนเปย จึงฉวยโอกาสตอนที่บ้านเมืองวุ่นวาย เข้าชิงอำนาจคืนจากสุยหยางตี้ หลังการตายของจักรพรรดิสุยหยางตี้ เกิดการแย่งชิงอำนาจกันระหว่างขุนนางหลายฝ่าย ตัวของหลี่หยวนเมื่อรู้ข่าว ก็เห็นว่าถึงเวลาแล้วในการเข้ายึดอำนาจ จึงบังคับให้หยางเย่ว์สละราชสมบัติ เพื่อไม่ให้เจ้าตัว ผู้ซึ่งเป็นเชื้อพระวงศ์ของตระกูลหยางสืบทอดอำนาจต่อ จากนั้นหลี่หยวนก็เข้าปราบปรามกลุ่มผู้มีอำนาจและขุนศึกต่างๆจนไม่เหลือ สถาปนาราชวงศ์ใหม่อย่างราชวงศ์ถังขึ้น อันเป็นการล่มสลายของราชวงศ์สุยที่อยู่ในอำนาจได้เพียง สามสิบเจ็ด ปี การล่มสลายของราชวงศ์สุย เกิดจากการแบกรับภาระที่หนักเกินไปของประชาชน ทั้งภาระทางการทหารที่หนักหน่วง ที่ต้องกำศึกมาเป็นเวลานาน ไหนจะความเสียหายที่นับไม่ถ้วน จากการถูกเกณฑ์ไปเป็นแรงงาน โดยเฉพาะความสูญเสียทางชีวิต ที่ไปกระตุ้นต่อมความอดทนของประชาชน ที่เลยขีดจำกัดมานานแล้ว บวกกับความปรารถนาที่อยากประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว ทะเยอทะยานจนเกินตัว เพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ ทั้งโครงการก่อสร้างใหญ่ๆ รวมไปถึงการขยายอาณาเขต ที่เข้าโจมตีเกาหลีถึงสามครั้ง และเสียกำลังพลและทรัพยากรไปอย่างสูญเปล่า โดยไม่คำนึงถึงกำลัง ความเดือดร้อนของประชาชน และสิ่งที่ตัวเองมี จากความเชื่อมั่นของจักรพรรดิสุยหยางตี้ที่มีมากเกินไป และประเมินค่าศึกต่ำเกินไป นำไปสู่ความล้มเหลว และความระส่ำระสายของราชสำนัก ลามไปถึงสงครามนองเลือด จากการห้ำหั่นกันเอง จนเป็นเหตุของการล่มสลายของราชวงศ์สุยในที่สุด และนี่ก็คือความทะเยอทะยานของราชวงศ์สุย ราชวงศ์ที่เจ็ดในประวัติศาสตร์จีน ขออภัยหากคลิปนี้มีข้อมูลที่ตกหล่นหรือว่าผิดพลาด อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการผลิตคอนเทนต์ต่อไป สวัสดีครับ